สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดนครราชสีมาคลื่น 105.25 นะคะ อยากจะขอสัมภาษณ์คุณหมอทิพาไกรราชนะคะท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ 9 นครราชสีมาค่ะในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลผู้สูงวัยนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการ ตรวจสุขภาพประจำปีของผู้สูงวัยอะค่ะในเรื่องของศูนย์อนามัยที่ 9 เนี่ยได้ให้ เรื่องของบริการ แล้วก็ดูแลในส่วนตรงนี้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็ในส่วนของศูนย์อนามัยที่9นะคะก็สังกัดกรมอนามัยค่ะซึ่งในการดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุเนี่ยจริงๆก็เป็นกลุ่มที่เราให้ความสำคัญมากนะคะเพราะว่าเป็นกลุ่มที่ถ้าสามารถดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงเนี่ยก็จะลดภาระของการดูแลของลูกหลานด้วยแล้วก็ดูแลตัวเองได้ดีด้วยซึ่งทางบทบาทของกรมอนามัยอะค่ะเราก็จะดูแลตั้งแต่ในกลุ่มที่ยังไม่ป่วยคือเราจะเรียกว่ากลุ่มที่ติดสังคมคือกลุ่มที่ไปไหนมาไหนเองได้ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยทำยังไงให้เขาสุขภาพดีตั้งแต่แรกนะคะอย่างแรกที่ทำก็คือเรื่องของการคัดกรองสุขภาพเช่นการปัจจุบันนี้ก็จะมีนโยบายรัฐบาลด้วยเรื่องของการคัดกรองความแข็งแรงอะค่ะมี9ด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นการมองเห็นการพลัดตกหกล้มคัดกรองสมองเสื่อมนะคะสายตาเรื่องฟันแล้วก็พวกประเด็นเรื่องโรคซึมเศร้าพวกนี้ค่ะซึ่งนี่เป็นนโยบายรัฐบาลนะคะแต่ในส่วนของกรมอนามัยเองที่ศูนย์อนามัยเนี่ยก็จะมีการตรวจสุขภาพประจำปีให้ด้วยค่ะก็จะคล้ายๆของผู้ใหญ่ปกติค่ะแต่ว่าจะมีการตรวจเพิ่มเติมอย่างพวกการเฝ้าระวังพลัดตกหกล้มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหรือว่าเรื่องสมองเสื่อมที่เราเจอมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้ว ในแต่ละปีนี้มีผู้สูงวัยเนี่ยมาใช้บริการเยอะไหมคะ
ค่ะก็อยู่นี่ก็จะตกแบบอาทิตย์ละเป็นร้อยค่ะก็จะมาเรื่อยๆค่ะ
อืม
ก็จะเป็นทั้งผู้สูงวัยที่อยู่ในชุมชนรอบๆผู้สูงวัยที่เป็นข้าราชการแล้วก็ผู้สูงวัยที่อยู่ในชมรมผู้สูงอายุในพื้นที่ใกล้เคียงค่ะ
ค่ะ ค่ะ ในเรื่องของการที่จะมาตรวจเนี่ยอยากจะฝากไว้ให้คุณหมอได้แนะนำว่า ผู้สูงวัยเนี่ยค่ะ ต้องเตรียมตัวเตรียมร่างกายอย่างไรที่จะมาตรวจนะคะ
ค่ะก็ถ้าจะเป็นการตรวจเลือดนะคะตรวจก็จะต้องมีการงดน้ำงดอาหารก่อนหลังเที่ยงคืนนะคะเพราะว่าการตรวจไขมันตรวจเบาหวานเนี่ยก็จะเป็นสิ่งสำคัญที่จะเจอได้เยอะก็จะต้องงดน้ำงดอาหารก่อนหลังเที่ยงคืนแล้วก็มาตรวจเลือดตอนเช้าค่ะส่วนอย่างอื่นก็ปกติเลยค่ะสามารถเตรียมตัวได้ปกติเลยเพราะว่าไม่มีการเตรียมตัวอื่นค่ะ
แล้วอย่างเช่นว่าบางท่านบอกว่าจะต้องแบบเตรียมในเรื่องของการตรวจอุจจาระปัสสาวะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
อันนี้คือยังไงคะเราต้อง
ก็ถ้าอุจจาระจะต้องมารับตัวกระปุกอะค่ะกลับไปบ้านก่อนแล้วก็มาเก็บของอุจจาระเช้าวันนั้นมาส่ง
อ๋อ
ค่ะส่วนปัสสาวะก็มาเก็บที่คลินิกได้เลยค่ะ
ค่ะการมาตรวจนี่คือเราควรจะต้องโทรศัพท์มาแจ้งก่อนไหมคะว่าเดี๋ยวจะเข้ามาตรวจนะหรือว่าเรา
ค่ะ
เดินเข้ามาตรวจได้เลยหรือยังไงอะคะ
อ๋อค่ะ ก็ถ้าจะเป็นให้แบบได้ทำได้สมบูรณ์นะคะก็น่าจะแจ้งเข้ามาก่อนค่ะก็จะมีทาง
ค่ะ อืม
Facebook ของศูนย์อนามัยค่ะมีไลน์กลุ่มของศูนย์อนามัยแล้วก็มีหรือว่าจะโทรประสานเข้ามาที่ศูนย์ก็ได้ค่ะจะมีหน่วยตรวจืสุขภาพที่เขาให้คำแนะนำเบื้องต้นได้เลย
อืม อ ม ค่ะ
หรือบางคนมีความกังวลอยากจะตรวจเพิ่มเติมเช่นมีโรคบางโรคที่บ้านเป็นอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไม่สบายใจอยากจะตรวจคัดกรองด้วยก็อาจจะมีการตรวจเพิ่มเติมให้ได้อีกค่ะ
อืมอื ม อ๋อค่ะก็มีการตรวจเพิ่มเติมมาด้วยนะคะนอกเหนือจากที่ท่านว่ามาเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
การดูแลและส่งเสริมสุขภาพผู้สูงวัยในด้านอื่นๆนะคะนอกเหนือจากที่ว่าเราตรวจสุขภาพประจำปีแล้วเนี่ย
ค่ะ
มีเรื่องของการบริการให้บริการอะไรบ้างอะคะ
ค่ะก็ นอกจากคัดกรองสุขภาพแล้วค่ะคัดกรองว่าเขามีพฤติกรรมเสี่ยงอะไรนะคะอย่างเช่นเคยสูบบุหรี่เคยดื่มสุราอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดลดละเลิกได้ก็ช่วยให้เขาสุขภาพแข็งแรงขึ้นรวมถึงการทำ wellness plan ค่ะจะมีเขาเรียกว่าแผนส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุเช่นเราเจอความเสี่ยงว่าคนนี้มีความเสี่ยงสิ่งนี้ควรจะไปลดละเลิกอะไรคนนี้มีกล้ามเนื้อที่เริ่มเล็กลงจะต้องไปออกกำลังกายอะไรกินอาหารอะไรเพื่อให้เขายังสามารถมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงได้เพราะที่เราห่วงที่สุดในผู้สูงอายุคือการพลัดตกหกล้มก็จะนำไปสู่ภาวะติดเตียงแล้วก็เสียชีวิตตามมาได้ที่เจอที่สุดในปัจจุบันนะคะส่วนที่2คือเรื่องของสมองเสื่อมก็จะมีการคัดกรองด้วยเครื่องมือคัดกรองเป็นแบบสอบถามมาค่ะว่าเขามีความเสี่ยงที่จะมีภาวะสมองเสื่อมหรือยัง
อืม อืมอืมอืม ที่เรียกว่าอัลไซเมอร์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือจะมีหลายไทยมากแต่ที่เจอบ่อยที่สุดก็จะเป็นตัวอัลไซเมอร์นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้ามีขึ้นมาในบ้านจริงก็จะเป็นสิ่งที่
อืม อืม
สร้างความลำบากใจให้กับผู้ดูแลมากเหมือนกันค่ะซึ่ง
อืม
เราจะมีเครื่องมือคัดกรองเป็นแบบสอบถามนะคะมีการให้วาดรูปเพื่อดูการทำงานของสมองส่วนหน้าถ้าเริ่มเสื่อมถอยแล้วเนี่ยหลายคนเนี่ยสามารถที่จะกระตุ้นสมองออกกำลังกายสมองอะค่ะหลายคนก็จะสามารถกลับมาเกือบปกติได้คือชะลอความเสื่อมของสมองได้ค่ะหรือบางคนมีปัจจัยเสี่ยงเช่นมีโรคเบาหวานที่คุมไม่ได้มีโรคหลอดเลือดสมองที่คุมไม่ได้เลยเนี่ยพวกนี้ถ้าชะลอโรคประจำตัวเขาได้เนี่ยสมองเขาก็จะชะลอความเสื่อมลงได้ค่ะก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทางกรมอนามัยได้ดูแลค่ะส่วนอื่นนะคะที่ทางกรมอนามัยได้ทำนะคะคือเรื่องของการจัดการ
อืม อืม
ชุมชนที่ผู้สูงอายุอยู่ให้ปลอดภัยนะคะเราเรียกว่าชุมชนที่เป็นมิตรกับผู้สูงอายุอันนี้เราขับเคลื่อนในภาคประเทศเลยซึ่งทุกอำเภอหรือทุกตำบลเนี่ยถ้ามีการจัดการให้สิ่งแวดล้อมที่ผู้สูงอายุอยู่ค่ะมีความปลอดภัยเช่นพื้นที่สาธารณะมีพื้นที่ออกกำลังกายที่ปลอดภัยเพียงพอผู้สูงอายุที่ต้องใช้ไม้เท้าใช้รถเข็นสามารถที่จะเดินทางไปได้โดยไม่ล้มระหว่างทางนะคะการ
ค่ะ อื ม อืม
เดินทางโดยรถสาธารณะมีความพร้อมอย่างนี้ค่ะหรือการจ้างงานการมีบริการทางสังคมที่ support ผู้สูงอายุที่เพียงพอเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทางกรมอนามัยได้สนับสนุนด้วยนะคะในการช่วยประเมินชุมชนแต่ละที่ว่า
อืม
มีความเป็นมิตรต่อผู้สูงอายุมากแค่ไหนซึ่งถ้าชุมชนนี้เนี่ยมีความเป็นมิตรกับผู้สูงอายุจริงก็จะเป็นมิตรกับทุกชนเลยทุกคนทุกกลุ่มวัยเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้พิการหรือหญิงตั้งครรภ์ก็เฉพาะว่าจะมีความปลอดภัยในการเดินทางในการใช้ชีวิตมากขึ้น ค่ะ
อืมค่ะเมื่อสักครู่ได้ยินคุณหมอพูดคำว่าความเสี่ยง9ด้านสำหรับผู้สูงวัยเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เยอะมากเลยค่ะเพราะฟังดูแล้วพอจะยกตัวอย่างได้ไหมว่า 9ด้านมีอะไรบ้างคะท่านคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็อย่างเช่นเรื่องที่จะเป็นนโยบายรัฐบาลก็จะเป็นเรื่องฟันนะคะเราจะเห็นได้ว่าเรื่องฟันเนี่ยก็จะเจอน้อยมากที่ผู้สูงอายุจะมีฟันครบ20ซี่ถูกไหมคะแล้วก็โดยเฉพาะฟันที่ใช้บดเคี้ยวนะคะเราก็คาดหวังว่าเขาจะต้องมีฟันคู่ศพอย่างน้อย4คู่
ฟัน อืม อื
เพราะว่ามันสำคัญว่าถ้าคนเรากินได้น้อยนะคะความสุขในชีวิตส่วนหนึ่งก็ลดลงภาวะโภชนาการก็จะมีปัญหาเช่นเขามีฟันไม่ครบเขาก็จะต้องกินแต่โจ๊กกินแต่น้ำ
ม อืมอืม
จากเดิมที่เขาเคยได้สารอาหารที่มากขึ้นนะคะก็จะมีปัญหาเคยทานผักทานผลไม้ได้พอทานไม่ได้วิตามินในร่างกายก็ลดลงมันก็นำไปสู่กล้ามเนื้อที่ฝ่อลงหรือแม้กระทั่งบางคนเนี่ยพอกินได้น้อยก็เกิดภาวะซึมเศร้าตามมา
ค่ะ อื ม ค่ะส่งผลกระทบเลยอืม
ก็คือเราเห็นว่าหนึ่งเรื่องมันสามารถส่งผลกระทบตามมากินได้น้อยก็น้ำหนักลดน้ำหนักลดการเดินเหินก็อาจจะพลัดตกหกล้มได้ง่ายขึ้น
ค่ะท่าน อืม ค่ะ ค่ะแม้แค่ด้านฟันด้านเดียวนี้ก็หนักแล้ว
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อีกสักด้านดีไหมคะมีด้านอะไรบ้าง
ค่ะ ก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่อันนี้จริงๆเจ้าภาพจะเป็นกรมสุขภาพจิตแต่เริ่มเจอเยอะขึ้นนะคะคือภาวะซึมเศร้าในผู้สูงอายุปัจจุบันเราจะมีแบบประเมินที่ใช้ประเมินภาวะซึมเศร้าในผู้สูงอายุ
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ
คือถ้าเข้าเกณฑ์เนี่ยก็ควรจะได้รับการได้รับคำปรึกษาจากนักจิตวิทยานะคะหรือจิตแพทย์คือบางท่านเนี่ยพออายุมากขึ้นมีโรคทางกายด้วยลูกหลานก็ไม่ได้อยู่ด้วยหรือกิจกรรมทางสังคมเคยเจอเพื่อนเจอฝูงที่ลดลงเนี่ยพอมีภาวะซึมเศร้าเนี่ยบางรายก็จะนำไปสู่เกิด การกินไม่ได้นะคะหรือเกิดการฆ่าตัวตายได้อย่างเงี้ยค่ะก็จะเจอได้เรื่อยๆค่ะซึ่งเป็นส่วนที่ก็อย่างที่บอกว่าจิตใจมีผลกับทุกอย่างในร่างกายเราด้วยค่ะ
อืม อื ม อืม อืมค่ะ ตั้ง9ด้านใช่ไหมคะเยอะเชียว
ค่ะค่ะ
เราไปดูจากข้อมูลตรงนี้ได้จากเว็บไซต์จากอะไรได้อยู่ใช่ไหมคะตั้ง 9ด้าน
ค่ะจริงๆมันก็จะมีเครื่องมือที่ทางกรมอนามัยได้ทำในภาพใหญ่ของประเทศนะคะเขาเรียกว่า
อืม
Blue Book นะคะเป็นแอปพลิเคชันหนึ่งที่ Blue ที่แปลว่าสีฟ้านะคะ
อืม
ซึ่งประชาชนเนี่ยสามารถเข้าไปประเมินตัวเองได้ค่ะแต่เบื้องต้นตอนนี้เนี่ยจะใช้เป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขแล้วก็อสม.เป็นผู้ประเมินให้ค่ะ
อืม
ซึ่งถ้ารายนั้นเจอความเสี่ยงเช่นเจอความเสี่ยงในด้านการมองเห็นอย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้าไปตรวจแล้วเพราะว่าจะต้องพบหมอตาเพื่อจะต้องรักษาต้อกระจกเนี่ยค่ะก็จะนำไปสู่การรักษารายไหนมีความเสี่ยงเช่นกล้ามเนื้อขาเริ่มน้อยลงน้อยลงก็ต้องส่งพบนักกายภาพพบคุณหมอทางกระดูกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือเมื่อเจอความเสี่ยงที่เข้าเกณฑ์ก็ต้องส่งเข้ารับการรักษาซึ่งทุกโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขตอนนี้ก็จะต้องพัฒนาคลินิกผู้สูงอายุค่ะคือเราหวังว่าเราจะดูเขาตอนที่เขาเป็นน้อยๆเพื่อที่จะให้เขาสามารถดำรงความแข็งแรงได้อยู่คือเราไม่อยากมารอดูตอนเขาป่วยเยอะๆแล้วตรงนั้นก็จะไม่ทันแล้ว
อืมค่ะ
เพราะว่ากลุ่มที่เป็นกลุ่มยังแข็งแรงดีอยู่เนี่ยตอนนี้เรามีประมาณ90 กว่าเปอร์เซ็นต์ประมาณ
ค่ะ
95% ถ้าดูแลเขาได้ดีเนี่ยเขาก็จะมีอายุขัยที่ยืนยาวแล้วก็ยังแข็งแรงอยู่ได้มากขึ้นค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ลูกหลานนี่อาจจะไปศึกษาข้อมูลจาก Blue Book ที่ทางคุณหมอว่า search คำว่าอะไรนะคะ
ค่ะก็สามารถ search search ใน Google ได้ค่ะ Blue Book ค่ะ
Blue Book นะคะ
LUE แล้วก็ BOOK อะค่ะ
ในเนื้อหาหนังสือก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
ค่ะก็คือสามารถประเมินตัวเองได้ด้วย
ข้อมูลเกี่ยวกับ ประเมิน
ค่ะ
สุขภาพร่างกายของ
ใช่ค่ะหรือลูกหลานก็อาจจะทดสอบได้อย่างบางอันเช่น
อืม
การทดสอบการทำงานของสมองเนี่ยค่ะอาจจะให้เป็นการพูด3คำแล้วทวนอย่างเงี้ยค่ะหรือวาดรูปนาฬิกาอย่างเงี้ยค่ะถ้าผู้สูงอายุบางท่านสมองเริ่มเสื่อมเนี่ยจะวาดรูปนาฬิกาไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ค่ะ อ๋อ
ก็จะเป็นคล้ายๆ เป็นตัวตั้งต้นที่บอกแต่แรกเราคงไม่รอให้จนเขาเสื่อมแบบเริ่มพูดไม่รู้เรื่องเริ่มจำอะไรไม่ได้แล้วซึ่งตัวนี้เนี่ย
อืม อืมค่ะ
จะเจอได้ไวเป็นเครื่องมือคัดกรองที่เจอได้ไวตั้งแต่เป็นน้อยๆ
อื
พอเจอก็จะได้นำไปสู่การส่งเสริมการรักษาให้ถูกต้องค่ะ
ม ค่ะ ค่ะแหมวันนี้ก็ได้เก็บเกี่ยวเรื่องของข้อมูลเป็นประเด็นอะไรเยอะนะคะเกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุผู้สูงวัยนะคะซึ่งแน่นอนผู้สูงวัยผู้สูงอายุนี่ก็คือคนที่รักในครอบครัวของเรานั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะก็
ค่ะ
การดูแลที่ดีเนี่ยก็จะทำให้ เรียกว่าสุขภาพกายที่ดีนะคะก็นำมาซึ่งจิตใจที่ดีด้วยนะคะดูแลทั้งจิตทั้งใจของท่านนะคะ ไม่ทราบคุณหมอมีประเด็นอะไรที่อยากจะเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ค่ะก็อยากให้ผู้สูงอายุไทยก็คือมีความแข็งแรงที่ยังอยู่ได้ตลอดนะคะเพราะว่าจริงๆเนี่ยเป็นกลุ่มประชาชนที่ต้องให้ความสำคัญมากๆนะคะเพราะว่าตอนนี้เราอย่างที่ทราบค่ะว่า
อืม อืม
หญิงชายหนึ่งคู่เนี่ยก็จะมีลูกแค่ประมาณ1คนค่ะเราจะพบว่า
อืมอืมค่ะ
ข้อมูลล่าสุดจะเป็นอย่างนี้นะคะซึ่งถ้าตามไปเรื่อยๆ10ปี20ปีเนี่ยประชากรจะลดลงเกินครึ่งนะคะซึ่งคนที่เราต้องดูแลอีกกลุ่มที่สำคัญก็เลยเป็นผู้สูงอายุเพราะทำยังไงให้เขายังแข็งแรงให้เขาสามารถที่จะใช้ชีวิตได้ปกติมีระบบบริการสุขภาพหรือระบบบริการสาธารณะที่ยังเอื้อต่อเขาอยู่ให้เขาใช้ชีวิตอยู่ได้นะคะจริงๆเราก็มองว่าผู้สูงวัยเนี่ยเป็นคล้ายๆเป็นหลักชัยของสังคมหมายถึงว่านอกจากเขาจะสามารถที่จะแข็งแรงแล้วก็ดูแลลูกหลานได้ประสบการณ์ชีวิตเขาก็จะสามารถที่จะถ่ายทอดให้กับผู้อื่นได้นะคะความรู้คืวามประสบการณ์ที่ดีของเขาเนี่ยจะเป็นคำแนะนำให้กับคนรุ่นใหม่ได้ค่ะซึ่งถ้าเราดูแลผู้สูงอายุได้ดีเนี่ยปัญหาเรื่องเศรษฐกิจสังคมก็จะค่อยๆแก้ไขได้ตามมาส่วนเรื่องส่งเสริมการเกิดก็คงจะเป็นเรื่องที่ต้องทำควบคู่กันไปก็จะเห็นได้ว่าเป็นนโยบายรัฐบาลที่ให้ความสำคัญทั้งส่งเสริมการเกิดนะคะรวมถึงการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุให้ครบวงจรด้วยค่ะ
อืม อืม อ ม อืม ค่ะนั่นก็เป็น ข้อห่วงใยนะคะจากคุณหมอทิพาไกรราชนะคะในเรื่องของการที่จะ เอาใจใส่ดูแลผู้สูงวัยผู้สูงอายุนะคะก็ขอเชิญชวนทางผู้สูงวัยผู้สูงอายุนะคะเข้ารับการตรวจสุขภาพประจำปีในทุกๆปีนะคะค่ะขอบพระคุณมากนะคะสำหรับวันนี้นะคุณหมอคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ทางท่านเนี่ยได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสุขภาพร่างกายประจำปีของผู้สูงวัยยังไงบ้างคะ
สำคัญมากค่ะ มาทุกครั้งที่นัดค่ะ
อื ม ค่ะแล้วมาที่ตรวจที่ไหนคะถึง
ตรวจที่นี่แหละค่ะประจำ
ที่นี่คือที่
ที่อนามัยที่9นี่แหละค่ะ
ศูนย์อนามัยที่ 9 นครราชสีมานี่เองนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วมาเป็นยังไงคะบ้างคะ การตรวจสุขภาพร่างกายได้รับการดูแลเอาใจใส่
ดีค่ะดีมากค่ะ
ตรวจ แล้วว่าตรวจนี่คือตรวจอะไรบ้างอะคะเดี๋ยวช่วยเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
วันนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็ตรวจไอปอดขึ้นหัวใจ
ปอด ขึ้นหัวใจ
ค่ะแล้วก็วัดความดันเจาะน้ำตาลค่ะเพราะว่าเป็นเบาหวานค่ะ
ความดัน น้ำตาล แล้วมีเรื่องของแบบ การตรวจเขาเรียกว่าตรวจเชิงลึกไหมคะเช่นว่าตรวจปัสสาวะตรวจอุจจาระ
ตรวจค่ะ
ตรวจด้วยเหมือนกัน
ค่ะวันนี้ตรวจค่ะ
วันนี้ตรวจ
ค่ะตรวจปีละครั้งค่ะ
ค่ะปีที่แล้วก็มาตรวจใช่ไหมคะ
ค่ะตรวจทุกปีค่ะคุณหมอจะนัด
ค่ะแล้ว หมอจะนัดค่ะอ๋อคุณหมอจะนัดเองค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วอย่างผลการตรวจนี่คือท่านก็จะแนะนำว่าต้องทำปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างนะคะแล้วทุกวันนี้คุณพี่ปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ก็ตอนเช้าก็เดินออกกำลังกายค่ะก็ การทานอาหารก็พวกที่ของทอดของอะไรก็ไม่ค่อย กินค่ะกินพวกผักพวกอะไรนี่แหละค่ะ
อืม
ต้มนึ่งอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ
แต่ก่อนืน่ะกินเยอะค่ะพวกทอดพวกอะไรน่ะแต่ตอนนี้ก็
ม อืม
พยายามถอยลงค่ะให้มันน้อยลงค่ะ
อืม อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วมี ในเรื่องของสุขภาพกายก็ดูแลอย่างนี้แล้วในเรื่องของจิตใจเราดูแลยังไงบ้างอะคะ
ก็ สวดมนต์ มั่งอะไรเนี่ยฟังพระอะไรอย่างนี้น่ะก็ ดีนะคะแบบไม่เครียดไม่อะไรค่ะ ค่ะปกติดีค่ะ
อืม เรียกว่าทั้งกายกับใจก็ไปด้วยกันนะคะ
ค่ะค่ะ
ควบคู่กันไป
ค่ะ
แหมก็เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้ดีมากเลยนะคะ
ค่ะ
ทำตามที่คุณหมอบอกเลยออกกำลังกายรับประทานอาหารที่เป็นอาหารประโยชน์ต่อสุขภาพเลยจริงๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะแล้วอยากจะให้ กล่าวเชิญชวนกับผู้สูงวัยท่านอื่นๆนะคะได้มาตรวจร่างกายประจำปีว่ามีความสำคัญกับ
ค่ะ
ชีวิตของเรามากอย่างเงี้ยค่ะอยากจะขอเชิญชวนค่ะให้ท่านกล่าว
ค่ะ ค่ะอยากจะเชิญชวนทุกท่านค่ะให้ดูแลสุขภาพ ของเรานะคะเพราะว่าเราต้องดูแลตัวเองเพราะว่าจะให้แต่ลูกหลานเขาดูแลก็ไม่ได้เพราะว่าเขาก็ต้องทำงานทำอะไรอย่างนี้ค่ะเราก็ต้องปฏิบัติตัวเอง ดูแลตัวเองนะคะ ถือว่ามันสำคัญ ถ้า ใครยังไม่ได้มาตรวจก็ขอเชิญชวนทุกท่านค่ะ ค่ะอันนี้ก็มาตรวจประจำตลอดค่ะ
วันนี้มีเมนูอะไรบ้างนะคะช่วยแนะนำได้ไหมคะว่าอาหารมีอะไรที่เหมาะกับการรับประทานในแต่ละมื้อค่ะท่าน
โอเค ครับผมอันนี้นะครับก็คือจะเป็นธงโภชนาการนะครับเป็นสัดส่วนนะครับปริมาณอาหารที่เราควรรับประทานนะครับ อันแรกนะครับมาฝั่งตัวด้านบนเนี้นะครับก็คือเป็นในเรื่องของกลุ่มของข้าวแป้งนะครับ อันนี้ก็คือเราจะรับประทานในสัดส่วนที่เยอะกว่าส่วนอื่นนิดนึงนะครับอันนี้ก็คือ1ส่วนนะครับ หมวดข้าวแป้งนะครับจะให้พลังงาน1ส่วนเนี่ยประมาณ80กิโลแคลอรี่นะครับซึ่งการรับประทานเนี่ยอยู่ประมาณ 8-12 ทัพพี นะครับ ซึ่งแต่ละส่วนเนี่ยก็คือจะให้ ปริมาณแคลอรี่ใกล้ๆเคียงกันนะครับส่วนตัวที่2นะครับรองลงมาครับที่เรารับประทานเยอะรองลงมาก็คือในเรื่องของหมวดของผักนะครับ รับประทานอยู่ที่ประมาณ 4-5 ทัพพีนะครับอันนี้จะให้พลังงานนะครับอยู่ประมาณ10แคลอรี่ นะครับแล้วก็ รองลงมาอีกก็คือในเรื่องของหมวดผลไม้อันนี้เราก็คิดเป็นส่วนเหมือนกันนะครับ1ส่วนให้พลังงานประมาณ60กิโลแคลอรี่ก็รับประทานประมาณ4ส่วนนะครับใน1วันนะครับ ส่วนหมวดถัดไปนะครับอันนี้ก็คือสำคัญในเรื่องของผู้สูงอายุโดยตรงเลยนะครับก็คือหมวดของ หมวดโปรตีนนะครับเพิ่มแซมกล้ามเนื้อเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะครับ อันนี้นะครับแต่ปริมาณต่างๆนะครับอันนี้จะให้แคลอรี่ประมาณ35กิโลแคลอรี่นะครับให้โปรตีนประมาณ7กรัมนะครับใน1ช้อนนะครับ ส่วนอันนี้ หมวดตัวนี้ก็คือนมนะครับหนึ่งส่วนเราควรรับประทานนมเนี่ยประมาณวันละ1แก้วนะครับใน1วันเลยนะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับในหมวดส่วนของธงโภชนาการนะครับก็คือในเรื่องของหวานมันเค็มตอนนี้คือรับประทานในปริมาณที่น้อยนะครับอย่าง ถ้าเป็นน้ำมันนะครับ1วันไม่ควรเกิน6ช้อนชานะครับน้ำตาลเหมือนกันครับไม่เกิน6ช้อนชา แล้วก็สุดท้ายก็คือในเรื่องของเกลือนะครับอันนี้คือไม่ควรเกิน1ช้อนชาต่อวันนะครับโอเคอันนี้ก็คือสัดส่วนในเรื่องของธงโภชนาการนะครับแล้วก็ฝั่งนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของอาหารกลุ่มอาหารเพื่อสุขภาพลดน้ำหนักนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างนะครับโมเดลอาหารนะครับอย่างอันนี้นะครับจะเป็นการจัดหมวดของอาหารก็คือสูตร211 2คืออะไรก็คือในเรื่องของผัก2ส่วนนะครับ1โปรตีน1ส่วนนะครับแล้วก็ในหมวดของข้าวแป้งอีก1ส่วนอย่างเงี้ยครับเนาะอันนี้คือ211เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็จะจัดในรูปแบบ211เหมือนกันนะครับเราจะสังเกตเห็นว่านี่ผักจะมี2ส่วนเนาะ โปรตีน1ส่วนนะครับข้าวแป้ง1ส่วนนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นในเรื่องของอาหารกลุ่มแต่ เกี่ยวกับโรคต่างๆนะครับอันนี้ช่วย ป้องกันในเรื่องของ ลดในเรื่องของเบาหวานนะครับอันนี้ก็คือเมนู มะระผัดไข่นะครับ อย่างตัวนี้ จะช่วยในเรื่องของ ลดในเรื่องของความดันโลหิตสูงนะครับอันนี้ก็คือปลาช่อนนะครับผัดขึ้นฉ่ายนะครับเนาะครับผม แล้วก็จะมีในเรื่องของโมเดลอาหารต่างๆนะครับอันนี้ก็คือดูในเรื่องของโภชนาการต่างๆนะครับเรื่องหวานมันเค็มเนาะให้เราดูสัดส่วนต่างๆอย่างอันนี้นะครับ ในเรื่องของ นมนะครับจะเป็นนมเปรี้ยวเนาะตัวนี้นะครับก็จะให้ดูในเรื่องของปริมาณน้ำตาลว่ามันมีประมาณเท่าไหร่นะครับให้เราเลือกดูตามฉลากข้างกล่องนะครับอันนี้ก็จะเทียบให้เห็นว่าหนึ่งกล่องเนี้ย มันจะมีน้ำตาลอยู่ที่ประมาณ 5.5 ช้อนนะครับก็คืออย่างที่บอกไปตอนแรกเนาะไม่ควรเกิน6ช้อนชาต่อวันอันนี้ก็จะพอกินกล่องนึงเข้าไปแล้วเกือบจะเกินแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกนะครับก็ต้องดูในเรื่องของปริมาณสัดส่วนต่างๆด้วยนะครับ